โหลดให้
ไม่เอา อ้าวกล้องลืมเช็ดเหี้ยกล้องมัว แม่งเอ้ย พลาดไหมเนี่ย
แล้วแล้ว แล้วมึงพูดเขาได้ยิน
อะ
ลงก่อนไหม
ได้ยินก็ได้ยินดิ
เออเออ
ตามลายเขาเลยไหวไหม
อ่ะลงลง
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวติดเทคดอง
<laughs> เออจะได้ไม่ต้องลงขึ้นลงบ่อยๆ โอ้โห มาทางเราบ้าง โอ้ ต้องมาทางกูนะ เฮ้ยนู้นหน่อยขวาหน่อยเออเออ เดี๋ยวนู้นอีกนิดนึง อีกอีก อ่าค่อยๆนะหย่อนแล้วนะ อ่า ทางนี้ละ มานี่เลยนะ มานี่เลยนะ เออ ข้อเท้ากูพังพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะน้องไลน์
แป๊บนึงแป๊บนึง
เออเดี๋ยวดิ ลืมแล้วเนี่ยแป๊บนึง นั่นแหละมีลายเดียวจ๊อบ ปัญหาคือมันเดี๋ยวก่อนนะ ตอนหย่อนน่ะปัญหาคือการหย่อนน่ะ
นะ
ไม่ขึ้นมาได้ยังไงกูละงง ฮะ หรือว่าเรามานี่ว่าฉีกมานี่แล้วก็มานี่ใช่ไหม
ใช่นี่มึงต้องหลบหินก้อนนี้ก่อนแล้วไหลลงมานี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วขึ้นตรงนี้
ตอนหย่อนระวังหน่อย
ตัดขวาฉีกมานี่
เอาละ แล้วตอนขึ้นขึ้นไปยังไงวะ
ขึ้นไปทางนู้น
อ๋อ
ล้อกระดกล้อเลย
อ๋อโอเค
ซ้ายเลยจ๊อบ ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลย เดี๋ยวถลายเอาละ
เบานะ
เบานะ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 
นิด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 
โอเคเบาเบาย้อน
ดอนนะยอนนะ
ย้อนย้อน
ได้ได้โอ้โห
โอเคส่งพี่ส่งส่ง ส่ง
เออนั่นแหละล้อลอยล้อหนึ่งไม่เป็นไรแล้วมั้ง
นู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลยโอเค นั่นแหละนั่นแหละพอดีพอดีส่ง
เออ
เออ
ปล่อยไหลปล่อยไหลได้ไม่เป็นไรทางลง
อะไรอะไรเร็วเร็ว
เบาเบา ได้แล้ว หมดแล้วใช่ไหมโอ้มีอีก เออ ชอบไม่ใช่เหรอ
ไอ้ที่กูขึ้นมาได้ยังไงวะกูไม่เข้าใจ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นได้ต้องลงลงได้ โอ้ย หมดสองเดือนนี้ก็หมดแล้ว อะไรเข้ามาก่อนเราตั้งนาน เพิ่งหลุดเองเหรอ ระวังนี้นะ อันนี้เดี๋ยวให้ชิดไปทางนู้นเลย
ซ้ายอ่ะล้อซ้ายอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่เลาะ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 
ล้อซ้ายอย่างเดียวเลยครับ
เอออันนี้เลาะซ้ายอย่างเดียว
ต้องไป
ใช่ซ้ายอย่างเดียวเลยขวามานี่วิบัติอ่ะ
ใช่
ไม่แล้วไอ้ก้อนเนี้ย เรามาไงวะ
ผลอยู่เราขึ้นนี่แหละ
นี่เออขึ้นได้ขึ้นได้เนี่ยมึงถ้ามึงซ้ายอยู่
ไม่ ไม่พอมานี่ใช่ไหมล้อนี่แล้ว
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเอาล้อเนี่ยเหยียบอันนี้อันนึง ค่อยๆก็น่าจะได้เหมือนกัน
นี่เหรอ
เออเอาล้อเหยียบเลยมันไหลลงไม่เป็นไร
เรามาด้านนี้เหรอ
หย่อนหย่อนหน่อย
ไม่หรือว่าเรา
ไม่ตอนเรามาเรามาเรามานี่เรามานี่เรามานี่นี่นี่ล้ออยู่นี่นี่
เราไม่ได้
อ๋ออ่ะได้ได้
เราปีนขึ้นนู่นแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าถามตั้มมาซ้ายซ้ายสุดอ่ะจ็อบมันไม่ต้องคิดมากเลย
อ๋อนี่นี่ สรุปเราต้องมานี่แล้วเหยียบขึ้นนี่แล้วอีกล้อนึงอยู่นี่เพื่อที่ตรงนี้ได้พ้น
ใช่ ใช่ถูก
โอเคนะถ้างั้นมานี่กลับมานี่
อ่ะได้
แล้วตรงนู้นนะ
ตรงนู้นซ้ายอย่างเดียวเลย
ซ้ายเลย
ไม่ต้องคิดอะไรเลย
นี่ชิด ปีนนี่ขึ้นไปเลย
ไอ้เหี้ยกูขึ้นมาได้ไงเนี่ยตะกี้
ก็ถึงบอกไง
ทาง ได้เรื่อง
ข้ามยืนที่ที่ข้ามยืนตรงนี้เนี่ย นี่นี่ที่ฝั่งนี้ที่ข้ามไปข้ามไปนู้นนี่ข้ามไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวตอนพี่จ๊อบลงใหม่ถ่ายข้ามตรงนู้นดิข้ามตรงนู้นดิ
เราต้องตรงนี้ก่อนสิเนาะ
ตรงนี้เลยนี่ คือคือเนี่ยมันคงจะคุยถึงคนทางไปหมดเลย
<laughs> ร่องนี้ไม่มีใครมาอยู่แล้วโอ้โห
เยอะอะไร
มาแล้วมาแล้ว
เบาเบาเบา
ตรงมาตรงมาตรงก่อน อ่ะ จะปีนเปล่าวะ ปีนแน่เลยล้อหลัง ตรงก่อนตรงก่อน หลุดไหมอ่าหลุด
ย้อนฟังด้านหน้าด้านหน้าอย่าหย่อนอย่าหย่อนตรงตรงหย่อนโดนแน่
ไม่แต่ว่าจะเหยียบขึ้นเนี่ย
ไม่เหยียบไม่เหยียบไม่เหยียบหักหักล้อเลยหักล้อตรงตรง
พ้นเหรอพ้นเหรอ
พ้นพ้นตรงตรง
ไม่ร้องนะ
ไม่ร้องไม่ร้อง ไปดินี่นี่เออนั่นแหละนั่นแหละซ้ายเลยขึ้นมาย้อนขึ้นมาอย่าให้อย่าให้ลงเออ น่ะพ้นชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้เพราะถ้าลงมันเป็นร่องไง ซ้ายซ้ายซ้ายไว้ซ้ายไว้ซ้ายไว้
แม่ เซนหนึ่งพอดี
จริงเหรอ
<laughs> ไม่หรอกเหลือตั้งสองนิ้ว
ได้อยู่ได้อยู่นั่นแหละ
รถสูงนะเฮ้ยไม่ได้เตี้ย <laughs> ถ้ากระแทกแล้วเดี๋ยวบอกเอง
ครับขวาหน่อยขวาหน่อยยกยกขวา ขวาซ้ายขวาขวา
ดังกุ้งโดนปิดเขา
นิดนึงนิดนึง โอ้ เฮ้ยระเบ้าโอ้โหเกือบเลยนิดเดียวเองว่ะ
เยียนหน้าจุ่มล้อหลังลอย
โมแต่ดูไม่ได้ดูวิกล้องวิดีโอเลย อ่า สบายแล้ว เอาล่ะขึ้นรถได้แล้ว มันชักเดินมาตลอด จบนะ ขึ้นไม่ได้คลิปนี้ไม่รอด